สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม Poon Siemen อีกเช่นเคยนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึง patch ใหม่ของเกม Code Geass การปฏิวัติของ Lelouch Lost Story กันนะครับก็จะเป็น patch ที่จะมาในวันที่ 30 พฤศจิกายนนะก็จะเป็น patch เนื้อเรื่องใหม่เข้ามานะครับ ก็เป็น patch ที่ เรียกได้ว่าผมรอคอยมานานแล้วตั้งครึ่งปีนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็จะเป็นแคมเปญบทที่ 10 ก็จะเหมือนทุกแคมเปญที่ผ่านมานะครับก็จะมีเรื่อง การใช้ stamina เพียงครึ่งเดียวถ้าเราเล่น main story ก็คือพวกเนื้อเรื่องหลักทั้งหลายเนี่ยถ้าเกิดคนที่เล่นมาใหม่ช่วงนี้นะช่วงวันที่ 30 พฤศจิกายนจนถึง วันที่ 13 ธันวาคมเนี่ย ก็จะได้เล่น stamina เพียงครึ่งเดียวนะครับถ้าเป็นเล่นในเรื่องหลักคือเอาง่ายๆคือถ้าคุณเล่นตั้งแต่บทที่ 1 ยันถึงบทที่ 10 เนี่ย ใช้ stamina เพียงครึ่งเดียวก็ถือว่าดีมากๆนะครับแน่นอนว่าด่าน Extra Hard เนี่ยก็จะเป็นด่านที่ใช้ stamina เพียงครึ่งเดียวเหมือนกัน ของเนื้อเรื่องหลักนะ ก็ถือว่าดีมากๆแล้วก็จะมีเรื่องของ login bonus login bonus งวดนี้จะมีเรื่องของเพชรให้ 1,500 เพชร คิดว่าน่าจะแจกวันละ200เพชรแล้ววันสุดท้าย ไอ้วันที่7เนี่ยจะเป็น300เพชรประมาณนี้ แล้วก็จะมีเรื่องของภารกิจแคมเปญบทที่10นะก็จะมีเหมือนเดิมก็คือเล่นเนื้อเรื่องให้ครบผ่านด่านให้ครบ3ดาวทุกด่านคุณก็จะได้เพชร 1,000 เพชร ก้อนคิ้วสีฟ้าแล้วก็จะมีเรื่องของจี้4ดาวนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราเล่นเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็ได้จี้3ดาวแถมมาด้วยนะครับก็ถือว่าเอามาอัพตัว3ดาวที่เราอยากจะปั้นก็ได้นะครับ โอเคทีนี้เรามาโฟกัสที่เนื้อเรื่องหลักกันก็จะเป็นเนื้อเรื่องย่อนะฮะ เนื้อเรื่องย่อเนี่ยจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมๆกันนะ ตอนเดินจากตอนที่แล้วเนี่ยยานรบอวารอนเนี่ยได้ทำการโจมตีใส่พวกลูลุช ที่อยู่ตรงที่นั่นด้วยนะครับแต่โชคยังดีที่ พวกลูลุชเนี่ย รอดมาได้นะครับ ทางด้านลูลุชที่รู้สึกตัวมาอีกทีเนี่ย ไปอยู่เกาะที่ไม่รู้จักแล้วนะครับก็คือเดี๋ยวต้องอธิบายก่อนตอนแรกลูลุชเนี่ยทำการ จากกลุ่มซูซาคุที่เกาะ เกาะชิกิเนะเกาะชิกิเนะแต่ว่าตอนนี้อยู่อีกเกาะหนึ่งนะครับก็ไม่ใช่เกาะชิกิเนะนะเป็นอีกเกาะหนึ่งไปเลยแล้วก็จะมี ทางด้านซูซาคุเองเนี่ยพอรู้สึกตัวอีกทีก็ได้มาเจอคาเรน กำลังอาบน้ำอยู่ก็ทุกคนน่าจะไปดูในอนิเมะตอนที่19ได้นะครับอันนี้น่าจะเป็นช่วงอนิเมะตอนที่19พอดีนะ แล้วก็จะมีส่วนของ หลังจากที่ซูซาคุเจอคาเรนแล้วเนี่ย ก็ได้ทำการจับกุมตามเนื้อเรื่องแหละ แล้วก็ได้รู้ตัวตนที่แท้จริงว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกของภาคีอัศวินดำนะ ทางด้านยูเฟเมียเนี่ยที่ได้เจอซีโร่อ่ะก็ได้รู้สึกได้อะว่าตัวซีโร่เนี่ยก็คือลูลุชนั่นแหละ ก็คือตามเนื้อเรื่องในอนิเมะเป๊ะๆเลย ไม่มีอะไรมากกว่านั้น แต่คิดว่าน่าจะมีเสริมอะไรเพิ่มมาแหละ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ทีนี้ผมโฟกัสแค่ตรงนี้เว้ย อีกด้านหนึ่งณยานอวารอนนะครับ ตัวดีเซลได้เจอที่ เดี๋ยวเรียกคำใหม่อีกที อีกด้านหนึ่งณยานอวารอนเนี่ย ดีเซลก็ได้เจอคนที่ชื่อว่าคารี่ผู้เปรียบเสมือนเป็นพี่สาวของแม่ของดีเซลอีกทีหนึ่งก็คือสรุปคือตัวคารี่เนี่ยเป็นพี่สาวของแม่ดีเซลอ่ะที่ชื่อวานิเอล่านะครับ เดี๋ยวจะเอารูปมาให้ดูแล้วกัน เอาเป็น OP แล้วกันOP ก็ประมาณนี้ แล้วก็จะมีส่วนของ ถ้าเป็นตัวละครเนี้ยหลายคนอาจจะไม่รู้จักแต่ว่าคนที่ตามข่าวมานานเนี่ยเขาจะรู้จักเป็นอย่างดีเพราะว่า เป็นตัวละครที่ทีมงานค่อนข้างจะให้ความสำคัญพอสมควรนะตั้งแต่ก่อนเกมเปิดเพราะว่าตัวละครนี้เนี่ยมันจะมาพร้อมกับคาริสพอดี ที่มันเป็นลูก กระดาษดีไซน์อ่ะที่เขาวาดคุมแบบไว้ว่าเนี่ยเราออกแบบให้ตัวคาริสเป็นผู้ปกครองนะส่วนตัวของคาริสเนี่ย เป็นหญิงสาวชาวบริเตเนียผู้ลึกลับในแคปชั่นไปเขียนแค่นั้นเอง เขียนแค่นั้นเองเว้ยเพราะงั้นเนี่ยทุกคนเลยสงสัยว่าเอ้ยตัวคารี่เนี่ยมันจะมีบทบาทยังไง แต่ปัจจุบันเราก็ได้รู้แหละว่าตัวคารี่เนี่ยคือพี่สาวของแม่ของตัวเอกนั่นเองนะ ทีนี้ยังมีต่อนะครับ คารี่เนี่ยที่ได้เจอตัวดีเซลอีกครั้งเนี่ยก็ดีใจเป็นอย่างมากเพราะว่าตัวดีเซลอ่ะก็เปรียบเสมือนเป็นลูกของ น้องสาวตัวเองอะนะก็คือหลานตัวเองแท้ๆแบบว่าเฮ้ยยังมีชีวิตรอดอยู่อีกแล้วดีใจจังเลยอะไรแบบเนี้ย แต่ เพราะเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ทำไมทั้งที่ดีเซลจำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยกลับรู้สึกกลัวเธอคนนี้เป็นอย่างมาก อ่ะอันเนี้ยผมพอจะเดาได้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่ายังไม่แน่ใจนะว่า ไอฉาก opening ของเกมอ่ะมันค่อนข้างจะ บอกเป็นในๆอยู่นิดนึง
今を運んできた。
บอกเป็นในๆอยู่นิดนึงแต่ก็ยังไม่รู้ว่า ไปเจอเรื่องอะไรมาแต่คิดว่าน่าจะร้ายแรงพอสมควรแหละ บางคนอาจจะเดา ไปเรื่อยแหละซึ่งผมเห็นคนในกลุ่มเขาก็ถกเถียงกันเรื่องนี้นะก็ยังไม่ขอพูดถึงแล้วกัน เพราะว่ารอให้เนื้อเรื่องมันเฉลยอีกทีนะก็ เอาเป็นว่าตัวละครเนี่ยผมก็รอมานานเหมือนกันนะไอตัวคารี่เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ผมชอบดีไซน์การออกแบบนะครับแต่อยากรู้ว่าตัวเนื้อเรื่องอ่ะจะนำเสนอได้มาน่าสนใจแค่ไหนนะครับ แต่ที่แน่ๆตัวเนื้อเรื่องของตัวเอกเนี่ยมันเริ่มน่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆแต่เท่าที่ดูเนื้อเรื่องย่อเนี่ยเขาบอกแค่ตอนที่19นะ ไม่แน่ใจว่ามีตอนที่20ไหมแต่คิดว่ามีเพราะว่าตัวละครหน้าตู้มันเฉลยมานะครับ โอเคเรามาพูดถึงตัวละครหน้าตู้กันตัวละครหน้าตู้เนี่ย ก็จะมี2ตัวที่เป็นสีดาวนะครับย้ำว่าเป็นสีดาว2ตัว ถ้าเกิดเทียบกับที่ผ่านมามันก็มีสีดาว2ตัว เหมือนกันนะ มันจะมีตู้ซูซาคุกับนางงีสามั้งที่เป็นสีดาว2ตัว แล้วก็จะมีตู้ของคาเรนกับ ไอเจเรเมียเจียมตาย สีดาวตู้นี้ถือว่าหนักหนาพอกันเลยเพราะว่า แต่ว่าเป็นตู้ที่ผมมองว่ามันดีนะมันดีตรงที่ว่ามีโอกาสลุ้นได้1ใน2ตัวนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน ตู้กาชาเนี่ยจะมาวันที่30พฤศจิกายนหลังเซิร์ฟเปิดก็มาพร้อมกับ patch เนื้อเรื่องใหม่นั่นแหละ โดยตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวลูรุส4ดาวนะครับ ที่มาพร้อมกับกาเวนนะครับเป็นตัวละครประเภท นักบินประเภททำลายล้างหรือประเภท queen โดยส่วนตัวผมมองว่าโอเคนะเพราะว่าตัวละครสาย queen เนี่ยมันเป็นตัวละครที่ ทุกคนต้องมีอ่ะ มันเป็นตัว damage ที่ท้ายเกมมันต้องใช้อ่ะ ซึ่งตัว damage ที่ผมมีตอนนี้ก็มีตัว ลูรุสฮาโลวีน ดีเซลอะไรแบบเนี้ย ถือว่าเป็นตัวที่ใช้งานบ่อยมากๆถ้าตัวไอ้ ลูรุสเนี่ยจะมี skill อะไรเนี่ย ก็น่าจะเป็นกลุ่มภาคีมั้ง ไม่แน่ใจนะเพราะว่ากลุ่ม ลูรุสส่วนใหญ่อะมันก็จะเป็นเน้นกลุ่มภาคีเป็นหลักนะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวกาเวเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นถ้าไม่ตายแบบ freeze damage เปล่าก็อาจจะเป็นไปได้ ตอนนี้อยากได้หุ่นทำให้ตาย freeze damage มากไม่งั้นล่าบอสเหนื่อยมากเพราะว่าตอนลง arena ไม่ใช่ arena ตอนลงบอสกิลเนี่ย <laughs> โคตรเหนื่อยเลยตีบอสอยู่คนเดียว ตีบอสอยู่คนเดียว ตอนนี้ได้หุ่นกาลาฮะหรือไม่ก็หุ่นที่มัน freeze damage ได้นะครับ ต้องเป็นหุ่นที่บินได้นะเพราะว่าหุ่นที่บินได้เนี่ยมันจะหันทิศได้ไงแต่ถ้าหุ่นที่ยืนพื้นเนี่ยมันจะหันทิศไม่ได้เวลาล่าบอสก็จะเหนื่อยหน่อยอันนี้ผมบอกแค่นี้เฉยๆโอเค โดยส่วนตัวผมรอหุ่นตัวเนี้ยมานานแล้วไอ้หุ่นกาเวเนี่ย รอตั้งครึ่งปีนะครับ แน่นอนว่าอยากจะสุ่มหานะ แต่เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีว่าเพราะอะไร ต่อมาก็จะเป็นหุ่นไม่ใช่หุ่นขออภัยตื่นเต้นไปหน่อย ต่อไปก็เป็นซูซาคุ4ดาวในชุดอัศวินประจำกายนะครับ ที่ เอาจริงๆผมชอบ art นี้มากๆ ผมชอบ art ถึงแม้ว่าผมไม่ได้ชอบซูซาคุนะ แต่ว่าผมชอบรายละเอียดภาพของซูซาคุมากๆ ที่มีการลงซูซาคุตรงกลาง มีหุ่นแลนสล็อตอยู่ทางขวา แล้วก็มีตัวยูเฟเมียอยู่ทางซ้าย ผมรู้สึกว่าชอบมากกว่า art ของกาเวนอีกอะคือของหุ่น ไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบซีโร่นะ ซีโร่อะโอเค แต่รู้สึกขาดบางอย่างไปอะ คือหุ่นกาเวนมันขับ2คนน่ะ แต่ทำไมมันมาตัวเดียวอะอันนี้สงสัยจริง แต่กลับกลายเป็นว่าไอ art ของซูซาคุอะผมรู้สึกว่าคนวาดเขาใส่ใจดีนะ ที่มันมีการลงองค์ประกอบครบเลย อย่างเช่น ซูซาคุเป็นอัศวินประจำกายยูเฟเมีย ก็มียูเฟเมียอยู่ด้านซ้ายถูกแล้ว มีหุ่นประจำตัวคือแลนสล็อตทางขวา อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆนะ แต่ผมเชื่อว่าหลายคนคงจะสุ่มหากาเวนแหละ แต่คิดว่าแลนสล็อตของ ไอแลนสล็อตแอร์อะไรนะ แอร์คาวารี่แอร์คาวารี่ แลนสล็อตแอร์คาวารี่เนี่ย น่าจะเป็นหุ่น fizz damage แน่ๆ เพราะว่าตัวธรรมดาเนี่ยมันก็ออเราขนาดนั้นแล้วอะขาดแค่ fizz damage ถ้าสมมุติว่าตัวแลนสล็อตมี fizz damage เนี่ย มันจะเป็นหุ่นที่โกงมากๆ บอกได้แค่นี้ บินได้แล้วยัง fizz damage อีก คือมึงจะโกงพอๆกับกาลาฮักแล้วนะ แต่ว่า อย่างกาลาฮักนี่คือหุ่นเทพ แต่ว่าตัวนักบินอาจจะไม่ค่อยออเราเท่าไหร่ โอเค ทีนี้เรามาดู ตัวโซซาคุ ร่างใหม่กันไอตัว4ดาวเนี่ยอัศวินประจำกาย เนื่องจากว่าตัวนักบิน4ดาวเนี่ยมันเป็นอัศวินประจำกายใช่ไหมก็เลยกลายเป็นนักบินประเภทป้องกัน ก็คือประเภทหมากลุกนั่นเองลุกไอที่เป็นหอคอยอ่ะ ก็เลยเป็นนักบินประเภทป้องกันก็ ตรงรอดีนะเป็นอัศวินประจำกายก็มีหน้าที่ปกป้อง ทีนี้หลายคนอ่ะที่อยู่ในกลุ่มอ่ะค่อนข้างเฟลตรงนี้เว้ยเพราะว่า ไอตัวละครนักบินที่อยู่ประเภทป้องกันเนี่ยมันมีหน้าที่แค่บล็อกอย่างเดียว แต่ว่าอย่าลืมนะ บางตัวละครที่เป็นสายบล็อกจริงๆอ่ะมันมีตัว damage ด้วยอย่างตัว คาเลนในชุด ไอผู้ก่อการร้ายอ่ะ คาเลนนักปฏิวัติไอคนนั้นแหละไอตัวแรกสุดอ่ะไอตัวนั้นก็เป็นตัว damage นะถึงแม้อาจจะตีค่อนข้างเบากว่าตัวอื่นแต่ว่า skill พวกอะไรเงี้ยมันเพิ่ม damage ให้ตัวเองแล้วมี skill อมตะ ถ้าเกิดตัวลูเอไม่ใช่ตัวลูรุสตัวซูซาคุเนี่ย ไอตัวซูซาคุเนี่ยมันจะมี skill อมตะหรือ skill อะไรก็ตามที่ มันจะ OP เนี่ยผมก็ไม่แปลกใจแหละณจังหวะเนี้ยเพราะว่าตัวกองทัพบริเตเนียมันยังขาดตัวแท้ง ถ้าเกิดไม่นับตัว limit นะ ถ้านับตัวตามเนื้อเรื่องอ่ะไม่มีตัวแท้งเลย ถ้าเกิดการที่ซูซาคุเข้ามาในเกมเนี่ย แล้วเป็นนักบินประเภทป้องกันเนี่ยทำให้กองทัพบริเตเนียอุดช่องโหว่ได้ แต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ มันเป็น4ดาว มันไม่ได้สุ่มมาง่ายๆอยู่แล้ว ตัว ส่วนมาก rate 4ดาวมันไม่ถึง 1% อยู่แล้วอ่ะ น่าจะประมาณ 0.9 มั้ง ประมาณ 0.9 ยิ่งเป็นการหารตู้อีกก็ไม่ถึง 1% อยู่แล้ว แต่เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค ก็มีแค่4ดาว2ตัวเนาะ ไม่แน่ใจว่ามีตัวละครที่มันเพิ่มมาอีกไหมเหมือนเนื้อเรื่องบทที่5ที่มันเพิ่ม3ดาว2ดาวเต็มเลย <laughs> แบบไม่มีประกาศบอก แต่ว่าอันนี้มันส่วนมากหลังๆเนี่ยคือมีประกาศบอกหมดแล้วนะว่า เรามีตัวอะไรเพิ่มบ้าง เรามีอะไรเพิ่มเติมบ้างเลยแบบนี้ โอเค ถ้าถามว่าทำไมผมยังไม่อยากสุ่มตอนนี้ คือส่วนหนึ่งก็คือเพชรไม่พอส่วนหนึ่ง และอีกส่วนหนึ่งคือแผงผังที่เขาตัวทีมงานให้มาที่ประกาศตาม Official นะ คืออันเนี้ยผมยังไม่ได้ประกาศลงใน YouTube แต่ว่าผมประกาศลงในกลุ่มแล้ว ซึ่งจริงๆอ่ะไอแผงผังที่ว่าเนี่ยเขาบอกตั้งแต่แคมเปญครบรอบครึ่งปี แต่ว่าผมตอนแรกก็คิดว่ามันคงเป็นแผงผังที่ไม่มีอะไรมาก แต่พอเราเล่นไปเรื่อยๆ แล้วก็บวกกับข่าวที่มันมาเรื่อยๆเนี่ย มันเริ่มมีข่าวแบบแปลกๆ ก็คือเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง ขออนุญาตแป๊บนึงนะ โอเค คือในแผงผังเนี่ย มันจะมีการบอกว่าวันที่ 17 พฤศจิกายน คือวันแคมเปญครึ่งปีที่เราได้เห็นไปแล้ว แล้วก็จากนั้นเนี่ยจะเป็นการบอกว่าเนี่ยวันที่ 30 พฤศจิกายนเนี่ย เราจะเริ่มแคมเปญบทที่ 10 บทที่ 10 ก็คือวันที่ตัวแพทที่เราจะได้เล่นเนี่ยกำลังจะมา และประเด็นคือวันถัดไปเนี่ยคือ วันที่ 5 ธันวาคมเป็นวันเกิดของลูลุช ซึ่งตรงเนี้ยมันสงสัยเว้ย มันน่าสงสัยมากๆ เพราะว่า ในแผงผังเนี่ย มันมีเขียนวันเกิดของลูลุช ทั้งที่ในแผงผังเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่า มันก็ไม่น่าสงสัยมั้งวันเกิดตัวละครมันก็เรื่องปกติ มันน่าสงสัยตรงที่ว่าวันที่ 27 พฤศจิกายนที่ผ่านมา มันเป็นวันเกิดของจีโน่แต่มันไม่ได้อยู่ในแผงผัง แล้วในแผงผังเนี่ยไม่ได้บอกว่ามีบอสกิลด้วยนะ บอสกิลรู้สึกมาตอนวันที่ 23 มั้งถ้าจำไม่ผิด มาตอนวันที่ 23 เว้ย ก็เลยกลายเป็นว่าอ้าวสรุปแผงผังมันบอกครบไหมเนี่ย ไม่แน่นะไอ้วันที่5ธันวาคมเนี่ยมันอาจจะมีอะไรพิเศษเข้ามาอีกก็ได้มันอาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราอีกก็ได้ก็เลย เดี๋ยวรอสุ่มวันที่5ธันวาคมทีเดียวแล้วกันจะได้มีเวลาเก็บเพชรอีกหน่อยนึง เพราะว่าถ้าเกิดตัว patch มาตอนวันที่30ผมน่าจะเก็บเพชรได้อีกประมาณ หลายพันเพชรอยู่อ่ะ ก็เดี๋ยวรอไปสุ่มวันที่5ทีเดียวเลยแต่ก็อาจจะทำ ข้อมูลของ ข้อมูล patch ไปเรื่อยๆแหละแล้วก็อาจจะมีอัพคลิปเนื้อเรื่องไปก่อน ถ้าเกิดรับวัดนะอัพคลิปเสร็จก่อนนะ เอาเป็นว่า ผมจะรอสุ่มกาชาวันที่5ธันวาคมทีเดียวเลยนะครับก็สำหรับคนที่รอดูการสุ่มกาชาก็รอไปก่อนนะแต่เนื้อเรื่องเนี่ยมาแน่ๆไม่ต้องกลัว เนื้อเรื่องก็จะพยายามทำให้เร็วนะฮะแต่ถ้าเกิดช้าไปหน่อยเนี่ยก็ขออภัยด้วยแล้วกันโอเค สำหรับคลิปในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะฮะก็ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกัน สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนละบ๊ายบายไปละ